โอเคบังเอียดจะตัดแล้วทุกคน โอ้โหตรงนี้มันพันติดอยู่ด้วยอ่ะเชือกมันจะเสียหายไหมวะทุกคน โอเคไหนๆก็บังเอียดก็จะทำแล้วเพื่อ FC บังเอียดต้องทำให้ได้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเหมือนแนะไก่เลยทุกคนเหมือนชิดไก่เลย
Sorry ass DJ.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด และคุณก็อยู่กับทรงผมใหม่ของบังเอียดทุกคน ซึ่งบังเอียดจะไม่มองกล้องบังเอียดมองตัวเองดีกว่าในกล้องนะทุกคนโอเค เราไหมทุกคน อย่าแซวผมหน้าม้าหนูไอ้จ๊ะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บังเอียดก็จะมาทำคลิปตามสัญญานะครับ ซึ่งว่าวตัวนี้ทุกคนก็เห็นกันใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะมาหักท้ายว่าวตัวนี้ คือเดี๋ยวบังเอียดจะตัดส่วนนี้ออกทุกคนดูนะ เนี่ยเดี๋ยวบังเอียดจะตัดส่วนนี้ออก เพราะว่า บังเอียดไปแข่งมาบังเอียดก็แพ้ทุกคนว่ามันน่าจะ แทงไม่ขึ้นเพราะว่าท้ายอันนี้ แต่บังเอียดก็ไม่แน่ใจนะว่าเราตัดท้ายนี้ออกแล้วมันจะขึ้นไหมนะคน นี่มันก็แต่งรูปมัน ซึ่งเขาบังนะครับทุกคนแป๊บนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาก็อาซานเสร็จเรียบร้อยเราซึ่งเราต้องไปละหมาดก่อนนะก่อนจะมาทำอะไร ซึ่งบังเอียดก็ยังไม่ได้ละหมาดเลยทุกคนทุยโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะมาตัดโชว์น้องๆกันเลยนะครับคือตัดสดๆตรงนี้เลยเห็นไหมคือพี่ลงทุนมากครับทุกคน เพื่อน้องๆเพื่อ FC เลยนะที่จริงไม่เกี่ยวกันเลยพี่จะ ตัดแล้วมันขึ้นดีแล้วไปแข่งกันชนะทุกคนเพราะว่าบังเอียดไม่เคยชนะใครนะครับทุยแล้วทุยตลอดเลยดูผมทุกคน โอ้โหทรงผมใหม่นี่หล่อไหมทุกคนคอมเมนต์มาข้างล่างด้วยเพราะว่าบังเอียดหล่อมากทุยทุยอายุเลยบังเอียดโอเคทุกคนบังเอียดจะมาตัดแล้วนะทุกคนดู ตัดให้น้องๆดูเลยได้เห็นเป็นขวัญใจเลยว่า บางท่านว่าโอเคไหมตัดแล้วมันจะขึ้นไหมบางท่าน
ดีครับ
ขึ้นไหมบางท่านจะไปรถเถอะไปเลยบางท่านไปเลยไป เลย
ออกกำลังกายก่อนนะ
ไปออกกำลังกายเหรอไหนเทปว่าเงี้ยดูก่อนนี่
นั่นนะ
เทปนั่นแหละทุกคนเราต้องซื้อมาถีบทุกคน <laughs> โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ไปรัดเลือดของซันมาเป็นเรียบร้อยแล้วก็แลกไฟหรือว่าคอยแจ็คหรือว่ากาวเราต้องมีอุปกรณ์พร้อมนะครับเพราะว่าท้ายของมันเนี่ยมันคือท้ายไม่ใช่หัวถ้ามันเป็นหัวมันอาจจะไม่ใช่ท้ายฮะ โอเคเรามาตัดกันเลยสดๆเลยแล้วก่อนที่มันจะตัดนะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็คนที่ไม่กด sub หรือว่ากดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องบังเอียดด้วยนะครับซึ่งบังเอียดจะทำคลิปให้น้องๆดูกันแบบ ไม่มีอะไรครับแบบนั่นแหละไม่มีอะไรแหละน้องๆต้องทำไปดูไป นี่มันจะเผาก่อนไม่เผาตัดก่อนดีกว่าถ้าเผาตัวเดียวมันจะพังโอเค ตัดเลยนะ ตัดดีไหมทุกคน ไม่ดีก็ต้องตัดเลยเพราะว่าบังเอียดถ้าตัดแล้วไม่ขึ้นนี่มั่วเลยนะทุกคนนะมันต่อกลับไม่ได้แล้วนะบอกเลยนะโอเคบังเอียดจะตัดแล้วทุกคน โอ้โหตรงนี้มันพันติดอยู่ด้วยอ่ะเชือกมันจะเสียหายไหมวะทุกคน โอเคไหนๆก็บังเอียดก็จะทำแล้วเพื่อ FC บังเอียดต้องทำให้ได้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเหมือนแนะไก่เลยทุกคนเหมือนเชือดไก่เลย ทุกคนดูเองนะเหมือนเชือดไก่เลยนะ โอ้โหมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหลำบากจริงๆเลย ที่ไม่น่าใส่ตั้งแต่ที่แรกนะพี่ว่านะเดี๋ยวเอาอันนี้ลงอีกเดี๋ยวน้องๆอาจจะไม่เห็น โอเคน่าจะเห็นดีแล้วนะทุกคนบังเอียดจะนั่งยองนะครับถ้าบังเอียดหันหน้ามาทางนี้จะได้เห็นว่าปีศาจมันแหกครับทุกคนปีศาจ แปะสายแหกครับทุกคน โอเค โอ้โห โอ้โหมันเลื่อยยากจริงๆครับบังซันเลื่อยฐานนี้เลย ไอ้เงี้ยก็เลื่อยตัดเชงก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะแหกเอานะถ้าไม่เลื่อยนะ โอเคแนะมันแนะไกลเลยทุกคนดู เอ้ย แต่ว่าเราได้ทรงผมใหม่ด้วยเลยเนาะ
อ๋อเรียก
เอามึงเนี่ยตัดแล้วเรื่องซันนี่มึงเนี่ยตัดเพื่อแข่งกับบางซันโดยเฉพาะเลยนี่ดู ตัดให้น้องๆดูเลยเฮ้ยทุกคนเห็นเลยไหมเดี๋ยวมึงเนี่ยจะเอาตัวนี้ไปทำว่าวบนให้น้องๆดูด้วยน่าจะขึ้นดีเนาะ พอเราตัดเสร็จเราต้องเผาด้วยเล็กไฟทุกคนซึ่งย้ายมันในนู้น ย้ายมันยุ่งทุกคนโอเค ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวมึงจะติดกาวไว้แล้วก็โบนให้น้องๆดู <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ตัดไปติดไป โอ้ย มันน่าจะได้แล้วเดี๋ยวมึงจะติดกาวก่อนทุกคน ขึ้นไหมบางกันว่า ไม่ขึ้น
ขึ้นเปลือกขึ้นเลย
<laughs> บอกแล้วมึงอย่าทำให้ขึ้นไม่ได้มึงต้องทำแล้วขึ้นหมดเลยแหละ
มึงเห็นดึงไปเปลือกเนี่ย
ใช่ดึงแบบเพิ่มเพราะว่ามันลุ่งลิ่ง คือมันเป็นสูตรของมึงไงชอบดึงเปกข้างหลัง
เอาให้
เพื่อไม่ให้มันในนุ่งกันนะ เพื่อไม่ให้มันไม่เท่าไง ถ้าดึงแบบนี้มันจะเท่ากันใช่ไหมบางกัน หรือว่าไม่ใช่วะ
สูตรเก่าแก่เลยนะ
ใช่ดึงเปกนี่สูตรโอเคเลย
ฮักเลยนะ
เอาหักเพื่อแข่งกับบางชั้นไง มันเป็นสูตรไง
สูตรเก่า
สูตรเปา มินไม่เลยทุกคนโอเคตอนนี้มึงไงก็ตัดเสร็จเป็นเรียบร้อยทุกคนดูเดี๋ยวมึงใจดูนะบางท่านในว่าตัวไหนมาแข่งกับบางไงนะ สู้ได้ไหมเนาะ โอ้โหทุกคนโอ้โหมันสวยเหมือนกันนะนี่ เป็นไง เป็นไงล่ะตัดท้ายแล้ว
มาดู
พี่ว่ามันดีกว่าเดิมนะทุกคนพอตัดท้ายแล้วอ่ะพี่ว่ามันน่าจะทุ่งร้อยแน่นอนนะ ของฉันว่าไม้ลมนี่ก็เป็นไงไม้ลมก็บนขึ้นนี่ ขึ้นแต่มันก็ลงนะ
ของผมไม่ลงไม่กันอะไรนี่
ไหนเอาว่าบางชันมาเลยดิอยู่ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวหักอันนี้ขึ้นเลยเรามาดูว่าบางกันนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวมันจะเอาตัวนี้ของบางชัน มาแข่งกับตัวนี้ น้องๆว่าของใครชนะตัวนู้นแน่นอนใช่ไหมทุกคน <laughs> คิดผิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครชนะคุณก็ต้องเข้าไปดูให้ครบ ชัด ไปดูคลิปนี้จบทุกคน เดี๋ยวเราไปที่สนามกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันเสียเวลามากแล้วมันเงียดขี้โมเกินโอเคไป โอเคทุกคนเดี๋ยวมันเงียดจะไปบนก่อนเลยนะเพราะว่ามันเงียดจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
มีบนน้ำเงี้ย
แล้วก็หันไปฝั่งนี้นักหน่อยเดี๋ยวมันเงียดน้องๆจะไม่เห็นได้เลยเดี๋ยวบางท่านเหนื่อยขึ้นแน่นอนกับมันเงียดพอแล้วตรงนั้นแหละ
นี่ฮะ
โอ้ยมีหางก็ขึ้นดีเหมือนกันนะทุกคนโอ้ทุกคนดูโอ้โหขนาดไม่มีหางนะทุกคนโอ้โหบังซันนิ่งเกิบ โอ้
ลองบอลเจอดิ
โอ้เดี๋ยวปล่อยเชือกเลยทุกคนเดี๋ยวไงจะปล่อยเชือกโชว์ แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่โดนลมนี่นะ โอ้ขนาดไม่มีหางนะเนี่ยทุกคน แต่ว่ามันไปฝั่งนู้นเนี่ยมันจะให้น้องๆดู เพราะลมมันไปฝั่งนู้น อาจจะดูไม่เห็นเพราะว่าพี่แทงเยอะทุกคน เห็นไหม ไป ได้อยู่ได้อยู่นะเด้อ
ยังไม่ดังเลยตรงนี้
เดี๋ยวเลย ย่าง โอ้โหฮักตัวนี้นอคืนแล้วเฉยเลยทุกคนเห็นไหม
เอาพี่
มองเห็นไหมทุกคน พี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆเห็นกันไหมนะเพราะว่าว่าวพี่ขึ้นดีมาก เดี๋ยวจะปล่อยเชือกไปเลย โอ้ขึ้นนิ่งเลยทุกคน โอ้โหทุกคนดู ไม่เห็นแน่นอนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมึงปล่อยให้เชือกหมดลมก่อน มีลมว้าวมีลม ลมเยอะเลย บางด้านลมเยอะเลยนะเนอะ
แล้วนั่นขึ้นแล้ว
เออเต้นหวาจริงไง มันไปฝั่งนู้นแล้วทุกคน ซึ่งว่าบางอย่างนี้ย้ายฝั่งเร็วมาก โอ้โหเป็นไงทุกคน นิ่งกึบ นิ่งกึบแต่แข็งอยู่นิดนึงบางอย่างต้องแต่งเหี้ยออก แต่ว่าบางอย่างขอดูก่อนว่าโดนลมเยอะมันจะเป็นยังไงบางอย่างขอปล่อยให้หมดเผ็ดก่อน
นี่ไม่
ไหนบางท่านบางท่านถือก่อน ถือกับบางเอียดไม่โดนลมของบางเอียด
มา
เดี๋ยวบางเอียดก็ถ่ายของบางท่านก่อนเฮ้ยกับบางท่านเชียว
ไม่บอกมันไม่ตกหลุม
ไหนบางเอียดตามไล่เชือกก่อนมันไม่เห็นว่าวเลย
ไม่
โอ้โหพอไม่ถูกลมมันเฉียวบางท่านบอกนะ เฮ้อทุกคนก็เห็นกันใช่ไหมว่าของใครนะตอนนี้ ไม่ต้องแรงมากเนาะเสียว่าวอีกแล้วทุกคน โอ้โหของบังซัน โอ้โหพาเยอะนะนี่ไม่โดนลมเลยแน่หรือ
ไม่มันต้องทุกลมนัก
ต้องถูกลมหนักบางซันบอกทุกคนโอ้โหให้ตายดิพระเจ้า
ถ้าทุกลมนักมันจะตุง
เอาบางซันดึงของบังเอียดเข้าดึงของบังเอียดเข้าเดี๋ยวบังเอียดจะถืออันนี้ให้โอ้ทุกคน บังเอียดเราบ้านดีกว่า ของบังซันแทงหัวแรง เองก็ดังสุดยอดเลยทุกคนดู ของบังเอียดไม่ถูกลมใช่ มันเป็นอีหยังว่าพี่ควรทำยังไงดีจะแข่งต่อเลยกับบ้านนี้ทุกคน <laughs> บอกเลยนะว่าต้องเอาว่าบังหมัดมาแข่งกับว่าบังซันเลยแหละเพราะว่าบังเอียดอะตัวนี้ไม่ใช่ทำสำหรับแข่งแต่บังเอียดอยากแข่งเพราะบังเอียดทำแบบ ทำให้น้องๆดูอะนะครับคือแบบว่าตัดคลิปตัดหางตัดอะไรอย่างนู้นนี่เฮ้ยทุกคนแต่ของบังเอียดก็แทงเหมือนกันนะครับทุกคนดูดูดูโอ้ตอนนี้ของบังซันแพ้ของบังเอียดแล้วซึ่งของบังเอียดไม่เฉียวเลยทุกคน คือเราไม่เอาความสูงวันนี้เราเอาความไม่เฉียวครับทุกคน โอเคบังเอียดได้ว่าบังซันแล้วครับทุกคนเฮ้ ร้อนหนักเลยนี่ทุกคน เฮ้ย ร้อนนี่ ร้อนหัวเรียกมันแล้วนี่ ร้อนหัวเกียงมันแล้วนี่เลยนี่ ผมกันล่อเพอนี่ ร้อนกับล่อเพอนี่ โอเคครับ ไม่รู้นี่ ไม่รู้นี่ เห็น FC ว่าแหลงใต้มั่งเนี่ย แหลงกลางแรงนะ แล้วเบิ่งเงี้ยแหลงใต้มีเป็นนี่น้องอะ ให้ตายแล้ว เฮ้ยเว้ย โอเค คลิปหน้าได้แหลงใต้แน่นอนทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไปเลยก่อนว่าของบังเอียดแพ้แน่นอนทุกคน ทุกคน ของบังซันขนาดไม่ลมนะทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดู ไหนว่าวบังซัน ไต่สายก่อน ไหนว่าสายก็เลยไม่เห็น ไหนอะสาย อ๋อ เดสาย นั่นทุกคนว่าวเห็นไหม เดี๋ยวบังเอียดจะซูมให้ดู โอ้ ไม่เห็นเลยทุกคน คือว่าวตัวเล็กมาก แล้วก็ขึ้นแบบ ขึ้นข้างบนนะครับ มันบอกว่าย้ายไปย้ายมาทุกคน เพราะว่าลมมันน้อยครับ พาแข็งกันเนาะ ทุกคน พี่ไม่คิดเลยว่ามันจะพาแข็งขนาดนี้ทุกคน ใต้หลานี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสู่ผลงานกันดีกว่า ตอนนี้บังเอียดก็เอาว่าวบังเอียดลงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งว่าวบังเอียดอะ มันต้องใช้ลมเยอะ แต่ว่าถ้าลมน้อยๆ อะ มันสู้ว่าวบังซันไม่ได้ทุกคน บังเอียดค่อยมาแข่งใหม่ ตอนที่ลมเป็นพายุ ว่าวบังซันจะได้พังนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ถ่ายแล้วว่าวบังซันอะ ขึ้นดีเกิน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ และแชร์ กดแชร์ ซึ่งอย่าลืม Subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ